ช่วงนี้พากันไปที่ภูเก็ตนะครับ
ะ ภูเก็ต
หลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับ ชาวต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
เอ่อทำร้ายร่างกายหมอ
ทำร้ายร่างกายคุณหมอ
นะฮะ
ท่านหนึ่งนะคะ
เออที่นั่งชมจันทร์
ค่ะ
อยู่ที่บันไดวิลล่าแห่งหนึ่ง
หน้าวิลลา
นะฮะหน้าวิลล่าแต่บังเอิญเนี่ยนะฮะไม่ได้บังเอิญหรอกฮะ
ค่ะ
บันไดตรงเนี้ยมันอยู่พื้นที่สาธารณะ
มันเป็นที่สาธารณะคุณ อืม
ก็คือชายหาด
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
เสร็จสรรพปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นประเด็นไวรัลในโลกออนไลน์
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ไปสืบค้นกันมาว่าเอาตกลงแล้วเนี่ยเอ่อชาวต่างชาติเนี่ยคือฝรั่งเนี่ยแหละ
เป็นใครยังไง
เออที่ทำร้ายหมอเนี่ยมันเป็นอย่างไร
ทำอะไร อืม
นะฮะแล้วก็
ค่ะ
ไปดูกันเนี่ยขยายผลไปปุ๊บเนี่ยก็มีข้อสงสัย
หลายอย่างเลยนะ
บอกว่าเอ๊ะมาประกอบอาชีพเหล่านี้ได้อย่างไร
เออ
นะฮะแล้วมาทำแบบนี้เนี่ยวีซ่าก็จะหมดอายุในช่วง
ใช่ หมดแล้ว วีซาหมดแล้ว
มีนาคม สิบสามมีนาคมเท่าที่ทราบนะสิบสามมีนาคมเนี่ยจะต่อหรือไม่
ค่ะ ใช่ เออ
นะฮะปัญหาก็คือมีสองปัญหา
ค่ะ
ผู้มีอิทธิพลชาวต่างชาติในพื้นที่ภูเก็ตตกลงมีจริงหรือไม่
อืม
เออทางการดูแลยังไงฮะ
อืม
แก๊งมาเฟียหรือผู้มีอิทธิพลชาวต่างชาติในพื้นที่ภูเก็ตมีหรือเปล่าดูแลกันอย่างไร
ค่ะ
พื้นที่ชายหาดที่เป็นพื้นที่สาธารณะมีการจับจองเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยมีจริงหรือไม่
ค่ะ
และทางจังหวัดได้ดำเนินการอย่างไรกันไปบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
พูดคุยในประเด็นนี้ครับกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับท่านนายกองเอกอดุลชูทองครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านรองผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านรองผู้ว่าคะ แนวทางการปราบปรามแก๊งมาเฟียต่างๆ หรือว่าผู้มีอิทธิพลชาวต่างชาติในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย ตอนนี้พอมันมีข่าวมาแบบนี้ค่ะ เรามีการดำเนินการหรือว่าแนวทางยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆแล้วตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านอนุทินและท่านชาดาท่านก็ได้ให้นโยบายเกี่ยวกับการปราบปรามผู้มีอิทธิพลไว้อยู่แล้วนะครับว่าให้ทุกอำเภอเนี่ยสำรวจ รายชื่อผู้ที่เข้ากลุ่มเช่นว่าคุกคามข่มขู่ ประพฤติผิดหรือทำผิดกฎหมายหรือใช้อำนาจอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับจังหวัดภูเก็ตของเราก็เพิ่มเติมในกรณีต่างชาติขึ้นมานะครับว่าให้ตรวจสอบต่างชาติที่กระทำการ เข้าเข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟียหรือคุกคามข่มขู่ ผู้อื่นหรือ กระทำผิดกฎหมายนะครับซึ่งซึ่งที่ผ่านมาท่านผู้ว่าเองก็ได้เข้มงวดเรื่องนี้นะครับที่จะเอาจริงกับผู้กระทำความผิดนะครับและได้แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาเพิกถอนวีซ่าสำหรับชาวต่างชาติที่กระทำผิดกฎหมายนะครับอาจเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลและจะทำการเพิกถอนวีซ่าไม่ต่อวีซ่าให้ไม่เข้าประเทศต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เอ่อเรื่องของความคืบหน้านะฮะที่ฝรั่งเนี่ย ไปทำร้ายคนไทยตรงนี้เนี่ยพฤติกรรมเนี่ยถือว่าเข้าข่ายเป็นมาเฟียไหมฮะคือถ้ามีการพูดคุยหรือว่าสืบพฤติกรรมอะไรต่างๆกันไปแล้วฮะ
ก็พฤติกรรมตามที่ มีการออกตามสื่อต่างๆนะครับที่ให้ประเด็นร้องเรียนมาหรือว่าแจ้งข่าวสารเบาะแสพฤติกรรมของ
ครับ ฮะ
ฝรั่งท่านนี้มาก็เข้าข่ายว่าคุกคามข่มขู่ให้ผู้อื่นเกิดความหวาดกลัวและก็ มีการกระทำความผิดกฎหมายในหลายๆประเด็นนะครับก็ถ้าดูแล้วว่าก็เข้าข่ายนะครับ
อืมครับเอ๊ะเรื่องของวีซ่าเนี่ยที่เขาจะหมดอายุ
ค่ะ
สิบถึงสิบสาม มีนาคมนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับเรื่องนี้กับตมหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงไหมครับ
ครับวีซ่าจะหมดวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้นะครับดังนั้นก่อนที่จะหมดวีซ่าเนี่ยเราต้องมาพิจารณาว่าในเรื่องของคดีความนะครับถ้าเป็นคดีความอยู่
ครับ
ยังไม่ถึงที่สุดนะครับอาจจะต้องต่อวีซ่าเป็นในประเภทเป็นผู้ต้อง ต้องหาในคดีสามารถอยู่
ค่ะ
ครับ
ต่อจนถึงคดีถึงที่สุดนะครับแต่ถ้าคดีถึงที่สุดก่อน
อืม
สิบสาม มีนา ก็สามารถที่จะนำเข้าคณะกรรมการพิจารณาเพิกถอนวีซ่าเพื่อจะพิจารณา ขาดคุณสมบัติไม่ต่อวีซ่าให้แล้วก็ ผลักดันกลับประเทศนะครับ
ครับ
ค่ะ
หลัง
ค่ะท่าน
ครับหลังจากนี้เนี่ยเรื่องของกลุ่มมาเฟียผู้มีอิทธิพลหรือว่าผู้ที่มีพฤติการคุกคามข่มขู่หรือประกอบอาชีพที่ผิดกฎหมายในเมืองไทยเนี่ยภูเก็ตมีแนวทางอย่างไรครับที่จะยกระดับเอ่อเรื่องของเรื่องนี้ให้มากขึ้นฮะ
ก็ ตอนนี้ท่านผู้ว่าได้มอบหมายท่านนายอำเภอกับผู้กำกับทุกสถานีนะครับ
ครับ
ไปสำรวจตรวจสอบมาแล้วก็ขึ้นทะเบียนเพื่อที่จะส่งให้คณะกรรมการพิจารณาเพิกถอนวีซ่าในกรณีผู้กระทำความผิดนะครับก็จะเข้าสู่กรรมการของจังหวัดในการพิจารณานะครับในส่วนของภาคปฏิบัติก็ มอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยไปตรวจสอบ นะครับเพื่อดำเนินการ จับกุมผู้ทำความผิดนะครับเช่นกรณีเปิดร้านอาหารเปิดสถานบริการเปิดทำกิจการโดยต่างชาติแล้วก็
อืม ครับ
มี ต่างชาติค้าขายกับต่างชาติเองโดยไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยก็ก็ประเด็นนี้ก็เป็นการจับกุมกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
หรือกรณีที่ฝรั่งขับรถนักรับนักท่องเที่ยวเป็นไกด์เองมาเที่ยวเองก็ถ้าพบเจอก็ทางตำรวจท่องเที่ยวรวมกับตมและขนส่งเองเราก็ออกไปตรวจสอบจับไปตั้งแต่สนามบินนะครับลงเครื่องสนามบินเข้ามาในภูเก็ตเนี่ยเราก็ไปดักดูว่ามีต่างชาติรับต่างชาติขึ้นขึ้นรถหรือไม่แล้วก็ดูเรื่องตั้งแต่ปบขนส่งปบ
ครับ โอ้
ทำงานปบ ตรวจคนเข้าเมืองทุกๆเรื่องนะครับก็ดูตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่เข้าสนามบินมาเลยครับ
ครับก็เท่ากับว่าชาวต่างชาติที่แย่งอาชีพคนไทยเนี่ยตามกฎหมายอย่างเช่นไปตัดผมมั่งมีชาวต่างชาติไปเป็นช่างตัดผมหรือว่า
ค่ะ อืม
เรื่องของไกด์เถื่อนเนี่ยอันนี้ก็จะมีการดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะฮะในประเด็นนี้แล้วเรื่องของพื้นที่ชายหาดล่ะครับพื้นที่ชายหาดเนี่ยที่มีการไปจับจองเป็นพื้นที่ส่วนตัวทั้งๆที่เป็นพื้นที่สาธารณะมีแนวทางที่จะดำเนินการยังไงบ้างฮะ
ค่ะ
ครับพื้นที่ชายหาดเมื่อ ช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะครับจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากทำให้มีประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ถือฉวยโอกาสนะครับประกอบอาชีพเช่นทำเตียงร่มบ้างขายของบ้างยึดถือทำเคาน์เตอร์ทัวร์บ้างอะไรเหล่านี้
ครับ
ค่ะ
เป็นต้นนะครับก็มีตามปรากฏเป็นสื่อนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ว่าได้แต่งตั้งคณะทำงานชุดหนึ่งนะครับซึ่ง ให้ท่านนายอำเภอเป็นหัวหน้าคณะทำงานของทุกอำเภอแล้วก็มีนายกเทศมนตรีหรือนายกอบตในท้องที่นะครับเป็นรองหัวหน้าชุดแล้วก็มีคณะทำงานที่ไปตรวจสอบกวดขันแล้วก็บังคับใช้กฎหมายนะครับในพื้นที่ที่มีการบุกรุกตอนนี้ก็มีการร้องเรียนกันหลายช่องทางนะครับว่ามีร่มสีบ้างมาปักในพื้นที่บริเวณชายหาดหรือเข้ามาครอบครองนะครับก็ในในเคสรอบๆเกาะทั่วไปก็ เร็วๆนี้น่าจะเห็นภาพของการไปรื้อถอนไปทำลายนะครับ
ค่ะ
สำหรับในกรณีที่ต่างชาติในกรณีที่มีเรื่องนะครับที่บันไดที่ที่นั่งที่
ครับ
คุณหมอโดนทำร้ายตรงนี้ก็เจ้างานท้องถิ่นได้ออกคำสั่งไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาให้รื้อถอนบันไดที่ลุกล้ำและสิ่งปลูกสร้างอื่นๆนะครับ
ครับ
ก็ สามสิบวันประกาศสามสิบวันให้รื้อถอนครับส่วนเพิ่มเติมบ้านที่ก่อสร้างในบริเวณเดียวกันเนี่ยเป็นวิลล่าประมาณ ยี่สิบสอง หลัง ซึ่ง
อืม
นายกเทศมนตรีตำ ตำบลปากคอกได้ไปตรวจสอบแล้วตอนนี้คาดว่ามีพบบุกรุกเช่นเดียวกันประมาณสิบกว่าหลังนะครับเมื่อตรวจสอบ ครบทุกหลังก็จะสั่งรื้อถอนทั้งหมดนะครับก็คาดว่าจะมีการ ตรวจสอบแล้วรื้อถอนทั้งหมดในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับเออพูดถึงพื้นที่ชายหาดผมมีข้อสงสัยนิดนึงคืออ่าไม่ใช่โรงอ่าไม่ใช่วิลล่านี่นะฮะคือเวลาผมไปชายหาดต่างๆเนี่ยมักจะเห็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ริมหาดพอโรงแรมที่ตั้งอยู่ริมหาดเนี่ยเขาก็จะยึดหาดตรงนั้นอ่ะเป็นหาดส่วนตัวของโรงแรมเอ๊ะถ้าเกิดเขาเอาอะไรมากั้นเนี่ยเพื่อที่จะทำหาดส่วนตัวแบบนี้ทำได้ไหมครับ
อืม
ทำไม่ได้ครับที่สาธารณะเป็นของสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนทุกคนต้องเดินทางเข้าไปถึงนะครับแม้จะมีโรงแรมมีโฉนดที่ดินอยู่ด้านหน้านะครับทุกโรงแรมก็ต้องเปิดทางให้ประชาชนสัญจรเข้าออกสู่สู่ชายทะเลได้นะครับเช่นที่ยามูยามูก็เป็นโรงแรมเป็นวิลล่าอยู่
ครับ ครับ อืม ครับ
ปิดด้านหน้านะครับมีลานจอดรถมีรปภอยู่แต่ก็ก็เปิดให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดรถยนต์ไปจอดแล้วก็เดินออกสู่ชายหาดได้นะครับซึ่งซึ่ง
ค่ะ
ฮะ
อ้อ
เป็นเส้นทางเดินนะครับผมสามารถเดินได้ทุกทุกชายหาดนะครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้ครับก็
ก็คือสามารถผ่านลงชายหาดได้
จะอ้างไม่ได้ว่าตัวเองมีโฉนดที่ดินริมหาดและหาดต้องเป็นของฉันแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ได้เด็ดขาดเลยครับหากมี
ครับ
ค่ะ
การพบเห็นว่าเจ้าของโรงแรมวิลล่าหรือว่าเจ้าของที่ดินปิดกั้นไม่ให้ลงนะครับสามารถแจ้งเบาะแสมาได้นะครับซึ่งจังหวัดจะได้ให้หน่วยที่มีหน้าที่เข้าไปตรวจสอบดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะครับ
อืม ครับ โอ้
ค่ะ
นะฮะโอ้ความรู้ใหม่เลยฮะพี่น้องประชาชนจะได้รับรู้แล้วก็รับทราบแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันนะฮะชายหาดสาธารณะนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นค่ะ ท่านรองผู้ว่าคะ คือแน่นอนนะ ภูเก็ตเนี่ยเป็นอีกหมุดหมายหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย ชาวต่างประเทศนะคะ อยากจะไปเที่ยวไม่ว่าจะฤดูท่องเที่ยวหรือว่าฤดูปกติก็ตามคนไปเยอะแน่นอนในเรื่องของการจราจรในตัวเมืองภูเก็ตล่ะคะมีปัญหาไหมคะมีในเรื่องของการจราจรติดขัดไหมคะ
ครับก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวลงเครื่องวันละประมาณ ห้าหมื่น คนเศษนะครับจากเครื่องบินก็จากรถเข้ามาก็วันละหลักเป็นหมื่นนะครับและเข้าทางทะเลผ่านทางเรือสำราญก็เป็นหลักหมื่นหลักพันนะครับก็นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยจำนวนมากประกอบกับ
โอ้ค่ะ
ผู้ประกอบการที่เป็นคนคนไทยมาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นต่างจังหวัดก็จำนวนมากนะครับแล้วก็คนภูเก็ตเองก็ต้องรับส่งเด็กนักเรียนในภาคเช้าภาคเลิกเรียนนะครับก็ก็รถคิดว่ารถจะปริมาณรถมากแน่นอนในการใช้สัญจรของแต่ละวันนะครับรับจากสนามบินเดินทางในเวลาเร่งด่วนหรือผู้ปกครองรับส่งเด็กนักเรียนนี่คือปัญหาปัญหาที่เป็นปัญหาประจำของจังหวัดภูเก็ตนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา
ค่ะ
ยี่สิบ ปีนะถนนก็ไม่ได้มีเพิ่มมากมายนะครับมี
อืม
ครับ
แต่ จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมามากกว่าปริมาณของเส้นทางการจราจรนะครับท่านผู้ว่าท่านสุพลสุวรรณรัตน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านเลยได้ใช้นโยบายว่า
ค่ะ
ตรงหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งเส้นเลือดฝอยนะครับขยายเส้นทางจราจรในเขตท้องถิ่นทั้งหมดนะครับตอนนี้ทำประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า เส้นที่ขยายไหลทางขยายเส้นทางมีเส้นทางมีป้ายบอกเส้นทางเพื่อเป็นทางลัดสัญจรให้สะดวกขึ้นนะครับนี่คือนโยบายท่านผู้ว่ากับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สามารถทำได้เลยที่มีงบประมาณของของตัวเองนะครับส่วนขยายเส้นทางทางหลวงเพิ่มหรือทำทางด่วนหรือมีรถไฟรถรางในอนาคตก็เป็นนโยบายที่ทางรัฐบาลหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนกำลังศึกษากันว่าจะทำอย่างไรที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่มาในจังหวัดภูเก็ตได้นะครับประเด็นที่สามคือนักท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้เราเน้นคุณภาพนะครับพยายามควบคุมปริมาณนักท่องเที่ยวที่เหมาะสม
ครับ
และก็มีคุณภาพที่มาแล้วจับจ่ายใช้สอยมาซื้อของมากกว่าเน้นปริมาณนักท่องเที่ยวจำนวนเยอะแล้วก็มาแบบ backpack แบกเป้เข้ามาแล้วก็มาสร้างปัญหาเดือดร้อนเป็นอิทธิพลมาเฟียเนี่ยเราเราไม่ไม่ไม่ยินดีต้อนรับแบบนี้แต่ต้องการนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมาเป็นครอบครัวมามาเที่ยวพักผ่อนนอนเล่นใจงานแล้วก็ไปทานอาหารไปดื่มอะไรตามสถานบันเทิงที่เขาจัดให้ตามระเบียบกฎหมายนะครับคือบรรยากาศท่องเที่ยวจริงๆที่คาดหวังก็คือท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นถิ่นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านรองผู้ว่ามากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ ครับท่านนายกองเอกอดุลชูทองนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะ